สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้เพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถืองบ หกพัน เจ็ดพัน ในปี สองพันสี่ ที่พีใช้งานตัวนี้มาอย่างจริงจังทั้ง สาม ตัวครับ วันนี้พี่จะรีวิวในการเปรียบเทียบว่าตัวไหนเหมาะกับใคร ตัวไหนที่มันคุ้มครับ วันนี้พี่จะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆตามแบบของพี่ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อทั้ง สาม ตัวนี้มาใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ของศูนย์ Thai และเปอร์เซ็นต์ผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai เป็น ROM ศูนย์ Thai เพราะกดผ่านซื้อผ่านลิงก์ของพี่ผมเป็นของเครื่องศูนย์ Thai ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม วันนี้พี่จะมาผมทำการรีวิวในการเปรียบเทียบระหว่างตัวเจ้า Nubia Neo สอง ห้าจี มือถือ Gaming Phone งบ หกพัน นะผมตัวนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สปีถือว่า rate เจ็ดพัน ถือว่าสเปคให้มาถือว่าคุ้มครับ ชิป Unisoc ตัวนี้ ที แปดสองศูนย์ นะครับผม แรม แปด จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก กับมีปุ่ม trigger บริเวณด้านข้างครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นมือถือ gaming phone ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมตัวนี้ของเจ้าตัวนะผมตัวนี้คือ Honor ครับ Honor จะขึ้นชื่อในเรื่อง ROM ดีครับ ROM Honor บอกเลยว่า ROM คือดีมากครับ ตัวนี้ใช้ตัว Honor ที่พี่ซื้อมาคือ Honor เอ็กซ์ แปด บี ครับ กับ rate มือถือ เจ็ดพัน แปดพัน ครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่แบบกับ rate เจ็ดพัน เหมือนกัน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่ากับน้ำหนักของมันคือ หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม แล้วก็ body เวลาจับมีความเบามือสบายมือ feeling ในการจับของ body บอกเลยว่ามัน work มากครับ เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้ มาดูว่าเจ้าตัว Tecno Spark นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ Spark นะ อย่าลืมผมซีรีส์ของ Tecno จะมี Spark มี POVA นะ ซึ่งตัว POVA ตัวนี้นะครับผมพี่ซื้อมากับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาจะมีความใกล้เคียงกันผมบอกว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายครับผมตัวนี้แล้วก็มีการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอครับ แต่พีตั้งค่าในการปลดล็อกแบบง่ายๆครับคือการปลดปุ่มเลขก่อนนะครับครับสำหรับตัวชิปตัวนี้ผมบอกเลยว่าชิปคือให้มาดีมากครับ เป็นตัว Dimensity นะครับผม หกศูนย์แปดศูนย์ รับขึ้น ห้าจี ครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work สำหรับตัวชิปของตัว Honor เอ็กซ์ แปด บี ให้มาคือ Snapdragon หกแปดศูนย์ รับขึ้น สี่จี นะ ห้าจี สี่จี ห้าจี นะครับผมทั้ง สาม ตัวนี้นะที่พี่เปรียบเทียบไปดูผม body ด้านหลังจะมีไฟเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบ mini แอล อี ดี ครับ ซึ่งบอกเลยว่าไฟด้านหลังของตัวนี้ถือว่ามีความสวยงามครับ ในการปลดล็อกเห็นไหมว่าพี่ปลดให้ดูเลยว่ามันปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือได้อย่างง่ายดายครับ แล้วการปลดล็อกก็ถือว่าง่ายครับ ROM ของตัวนี้หน้าจอ refresh rate ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ พี่แกให้มาคือจัดเต็มมากครับ เอฟเฟกต์แสงแบบไม่มีผม เราสามารถเปิดเอฟเฟกต์แสงได้ เราปรับเอฟเฟกต์และผมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์เราสามารถปรับแต่งได้อย่างง่ายดายครับ body ถือว่ามีความลงตัวครับ เล่นเกมกลางๆต่ำๆ ปรับสูงสุดได้ก็เพียงพอตัวนี้บอกเลยว่ามีบายพาสแบต หกพัน ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จัดเต็มกับสเปคมากครับผมตัวนี้นะ นี่ ซึ่ง body มีความสวยงามครับ ยู ไอ ในการปรับก็ปรับง่ายครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีใช้งานมาตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่พีเลยว่าในปีนี้ขายดีแล้วก็คุ้มครับกับ rate ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าตอนนี้มันมีตัว POVA หก ธรรมดามาขายเหมือนกัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่แหละ เพื่อนๆเรานะผมในส่วนสเปคที่พีไปสัมผัสมาตัว POVA หก ก็ไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคที่จัดเต็มกว่านะครับลำโพงคู่ผมตัวนี้เป็นแบบ Dolby Atmos ด้วย พี่แกให้มาคือสุดจริง อันนี้แบบยังเลยว่าไม่ได้อวยครับ คือสุดจริง แต่ถ้าใครใช้ทั่วไปครับผมตัวนี้จะตอบโจทย์เพราะว่ากล้องหลังก็คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านนี่ครับหนึ่งร้อยแปด ล้าน อันนี้ ห้าสิบ ล้านครับ เพราะว่ามือถือ gaming ครับผมจะไม่เน้นกล้องขนาดนั้น แต่กล้องถือว่า skin tone หายห่วงครับ ใครเน้นในการใช้งานครบครันทั่วไปครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์ ใครเน้นในการพกพาง่ายๆเบาๆชิวๆใส่กางเกงง่ายๆ แล้วก็น้ำหนัก feeling คือดีครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน้ำหนักคือดีมากครับ แล้วก็หน้าจอครับบอกเลยว่าหน้าจอสีสันแบบ โอ แอล อี ดี คือหน้าจอ touch ดีมากขอชื่นชมครับ แบต สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์อยู่ได้ทั้งวันก็เพียงพอเนาะ แต่พี่รู้สึกว่าหน้าจอมันสีสันคือสวยสดงดงามจริงเอา ตัวนี้ทำหน้าจอดีมากอะ Honor เอ็กซ์ แปด บี ทำหน้าจอบอกเลยว่าพีวาวมาก คือเป็นหน้าจอที่สีสันออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ เป็นมือถือที่สีสันของตัวเครื่องทั้ง สาม ตัวมีการดีไซน์ที่ลงตัวมากครับ แล้วก็สีสันของตัวเครื่องของเจ้าตัว Nubia Neo สอง ห้าจี ก็ออกมาได้อย่างลงตัวครับ เหมาะสมมากเลยที่เป็นมือถือ gaming phone ครับ ที่ใช้งานได้ง่ายครับผมตัวนี้นะ พี่ขอปลดล็อกก่อนนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ก็ลงเกมมาในการ touch เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อันนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผมบอกเลยว่าในการ touch ในการกดของหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ทำดีกรีได้เกือบจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ซึ่งพีใช้งานมา เก้าสิบ เฮิรตซ์ของ Honor ทำ ROM มาดีครับ คือพีอ่ะไม่เคยพูดว่า Honor ROM ไม่ดีนะ Honor เป็นมือถือที่ ROM ดีมาก เพราะว่ามันใช้พื้นฐานของตัว ที่เป็นหัวเว่ยครับทำให้เวลา touch เวลากดของตัว Honor จะมีในการใช้งานที่ง่ายครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับเรื่องหน้าจอครับ หน้าจอที่จะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับผมสีสันถือว่าเหมาะกับการเล่นเกมครับ เพราะว่า skin tone มันจะดูสบายตามากครับ ในส่วนในการใช้งานเนาะนี่ครับลำโพงคู่ผมตัวนี้นะ เป็นลำโพงคู่ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยลำโพงมันเสียงดีมาก มันเป็นลำโพงคู่แบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra นะผมตัวนี้ถือว่าจัดการลำโพงเสียงดังฟังชัดครับ เป็นมือถือที่ใครได้เล่นเกมครับ ทั้งสามนี้เล่นเกมมาตัวนี้ พกพาง่ายๆ สบายๆ ชิวๆตัวนี้ครบครันครับผมตัวนี้ ถ้าใครแบบฟังก์ชันครบฟังก์ชันจบเล่นเกมแบบสบายๆ แล้วก็ด้านหลังมีไฟเป็น mini แอล อี ดี Effect ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับ ดีไซน์ทั้ง สาม ตัวมันเป็นการดีไซน์แบบ แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวก็แล้วแต่ค่ายครับ ถ้าใครชอบ ROM เสถียรก็ไปตัว Honor ถ้าใครชอบการเล่นเกมก็ไปตัว Nubia Neo สอง ห้า จี แล้วถ้าใครใช้งานทั่วไปฟังเพลงบ้างดูหนังบ้างก็ไปตัวนี่ครับ Tecno pova หก Pro ห้า จี ครับ บอกเลยว่าทั้ง สาม ตัวนี้พี่ใช้งานมาคือมันใช้งานได้ดีจริงครับ เรื่องเสียงนะครับผมเรื่องเสียง ถ้าเรื่องเสียงจริงอ่ะพี่ชอบเสียงของตัว Nubia กับตัวของ Tecno ครับ รู้สึกว่าเสียงที่ให้มามันจะมีเสียงที่ลงตัว แล้วฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังง่ายนะครับนี่ครับพี่ขอ search เสียงให้ดูเลยว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับเสียงจะประมาณนี้ครับผมนี่
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real. Today's gonna be a good day.
คือพีทำคลิป test เสียงนั่นแหละในการแยกถือว่าเสียงตัวนี้ก็ถือว่าหายห่วงครับ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
นะครับ
Today's gonna
ก็ให้ฟังประมาณนี้เนาะมาดูว่าผมในเสียงของเจ้าตัวนี้ครับผมตอนนี้แบตของตัวนี้ใกล้จะหมดครับเพราะว่าพีก็ใช้งานมาอึดๆตัวนี้แบตอึดจริงก็คือถึงว่าแบตน้อยแต่ตัวเครื่องรู้สึกว่ามันเบาอ่ะเพื่อนๆถ้าใครแบบอยากให้มือถือเบาๆครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมนี่
Step two, get some good, some food in you.
ตัวนี้ผมลำโพงจะอยู่หนึ่งตัวนะครับด้าน
Step three,
ล่างนะครับ
think real hard about what you wanna be. Step four, be a good day. Wake
แต่เป็นลำโพงที่ฟังแล้วสบายมากครับพี่ชอบ body มากเอาตรงนะพี่ให้สิบเต็มสิบเลยในการจับครับ feeling มันดีมาก
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
คือ body มันจับง่ายดีมากตัวนี้อ่ะเยอะเลยเดี๋ยวมาดูว่าเสียงของเจ้าตัว POVA หก Pro นะครับผมเรื่องหน้าจอนี้สีสัน AMOLED น่ะสวยงามมากครับบอกเลย
Step one, Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some Good day. Wake up. Today's gonna be a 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 good day.
เห็นไหมว่าเรื่องเสียงครับเอาตรงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอกแต่ลำโพงสองตัวจะมีเสียงที่กังวานมากกว่าครับแต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย body อ่ะ body ของเจ้าตัวนี้อ่ะมันจับหน้าจอมันมีความแบบความแบบสมส่วนถ้าใครแบบชอบความแบบพรีเมียมของสมส่วนตัวนี้จะสมส่วนถ้าใครเล่นเกมมาตัวนี้ผมใช้งานทั่วไปเห็นไหมมันจะแตกต่างกันครับหน้าจอแล้วแต่คนชอบครับผมคือสไตล์ใครสไตล์เราครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับก็คือเป็นมือถือที่พีใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับผมทั้งสามตัวนี้เนาะให้ดูเลยนี่ครับก็ใช้งานจริงซึ่งบอกตรงว่าใช้งานจริงแล้วก็กล่องของผมพีก็นี่ครับก็ซื้อมาจริงบอกเลยว่าไม่ได้อวยครับคือแบบไม่ได้หมกเม็ดในการแบบจะมาอวยอะไรเลยซึ่งมันอะไรพีพูดด้วยความจริงใจจริงๆครับว่ามันเป็นมือถือที่ทั้งสามตัวนี้มันยังคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมในปีสองพันสี่เนาะพี่จะขอครับผมในการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดติดตามสามารถดูผมในการรีวิวทั้งสามนี้ที่เป็นเวอร์ชันแยกและผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และโปรโมชั่นล่าสุดกับราคาแบบ rate แบบไม่แพงสำหรับโปรโมชั่นวันนี้พี่จะลงคลิปวันนี้ไปกดในการสั่งซื้อผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ